เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับกับการรีวิวสกินใหม่นั่นก็คือ Scorching Magma Lorion นั่นเองนะครับผมเป็น Lorion ร่างไฟนั่นเองนะครับนี่สกินนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับผม ถือว่าสกินก็สวยดีนะ Lorion นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยใน rank เนี่ย Lorion ก็ถือว่าเป็น meta mage ตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าสกิลอะไรมันค่อนข้างแรงนะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่ต้องใช้ความชำนาญในเรื่องการใช้สกิลนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็มี combo ที่หลากหลาย แล้วก็คนเล่นใหม่ๆอาจจะงงๆหน่อยๆนะครับผม นี่มาถึงเลเวลหนึ่งเนี่ยผมก็จะอัพท่าสองนะครับ เพราะว่าเคลียร์ creep เร็วกว่าอัพท่าหนึ่งมานะครับผม แล้วก็เราสามารถต่อได้เลยอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบว่าช่วงแรกเนี่ยเราก็จะได้เปรียบในการเคลียร์เลนเนาะ แล้วเราก็จะแบบว่าเดินทำเกมได้ก่อนอะไรประมาณนี้นะเห็นไหมมวยเพิ่งเสร็จกลางนะครับ เล่นได้เปล่าเล่นได้เปล่า น่าจะเล่นยากอยู่นะครับผม มาแย่งไหมมาแย่งไหม มาแย่งไหม ไม่มาเว้ย <laughs> ถ้ามาเนี่ยผมเล่นเลยนะ เขาไม่มานะครับผม มาไปเลนกลางดีกว่า รอเลเวลสี่โอ้ ฟอร์ติโน เอาเลนกลางไปหมดเลย ถ้าสมมุติว่าป่ามา tag เลนกลางเราหมดเลยที่แบบเรายังไม่อยู่เนี่ยเรา tag ได้เลยนะเราเรา tag ป่าได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงฟอร์เตโนก็สี่นะครับ เห็นไหม คือยังไงก็สี่นะครับผม เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวเราเองจะเล่นยากนะครับ <laughs> ถ้าเราไม่ tag คืนนะครับ ยังไงเราก็ต้องแบบ เอาให้ตัวเองเลเวลสี่ก่อนที่แบบ Abyssal Dragon จะเกิดเนี่ยจะดีสุดนะครับผม เอาเอา นี่ไง blink shot ไปหนึ่งที ตายไหม กิดแบดบัตได้ first blood ครับผมเอาแล้วไงเกมนี้ตึงๆไปเอาเอายังไม่สี่เพื่อน เราท่าสอง ไปไหน พลิกตามไปเลยครับผม โอเคเลเวลสี่แล้วนะครับ เฮ้ย นาคอส อ้าว ทอนอยู่นี่ด้วย ulti มา เรียบร้อยยกไปตายสามครับผมตอนนี้ triple kill เมื่อกี้นี่ตอนใช้ ulti นี่รู้เลยนะครับว่าเอฟเฟกต์ ulti มันค่อนข้างไม่ชัดนะครับผม ถ้าเทียบกับแบบสกินอื่นๆของรอเลออนนะครับ คือไอ้วงที่แบบ เขาเรียกว่าไงวง ulti กับวงท่าสองอ่ะมันดูแบบไม่ค่อยต่างกันนะครับผม เมื่อกี้เอาตรงๆตอนผมกด ulti เนี่ยอาจจะแบบ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าผมยัง ulti อยู่หรือเปล่านะครับผม เออเดี๋ยวต้องลองดูใหม่นะครับเอฟเฟกต์ ulti อ่ะ เฮ้ยยังไง เดี๋ยวนะเรียวมาอยู่บนนะครับ เดี๋ยวเราล้อเล่นดีกว่านะครับ มีมังงัดไหม เคลียร์เลนก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปหาเล่น ulti ดีกว่า นาคอสอยู่นี่ มันมาเยอะเลยว่ะเพื่อนเพื่อนเราตีอาร์บิซอลดากอน รู้สึกว่ามันจะเยอะ ยังไง เฮ้ยเฮ้ยโดนลุมอยู่ว่ะผม ulti ตรงนี้เลยไม่มีลูกบอลให้เล่นอ่ะยกไปหนึ่งที ช็อตไปเรียบร้อยครับได้มาหนึ่ง kill ผมว่าถอยเถอะเพื่อน เฮ้ยฟอเรนติโนเล่นต่ออ้าวปาดอกไม่โดนเล่นต่อไหมเล่นต่อว่ะ ผมท่าสองช็อตไปโอ้โห
Enemy has been defeated.
อุ้ยเกือบตายครับผม ขอกลับบ้านก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วเลือดน้อยมานาหมด เราได้มาสี่ kill นะครับสอง assist นาคอสอยู่นี่ ช็อตไปหนึ่งที ซึ่งลอเรออนเนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่แบบ skill ไม่แม่นๆเนี่ยมันก็จะแบบแอบเล่นยากอยู่นะครับ เฮ้ยเราช็อตไม่โดนเมื่อกี้โอเค คือมันเป็นตัวที่แบบว่าต้องอาศัยกับจังหวะการ ulti แม่นๆอะไรประมาณนี้นะครับ เล่นไหมนาคอสจะล้วงผมเปล่าเนี่ย ulti ถ้าล้วงมาเมื่อกี้เองโดนยศนะผมบอกเลย
An ally has been defeated.
อ้าว มวยจะตายว่ะ เล่นได้ไหม เล่นไม่ได้นะครับ ผมว่าต้องถอยแล้วนะ รอจังหวะนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ย ulti ก็ดูแบบ ไม่ชัดจริงๆนะถ้าเทียบแบบว่าสมมติผมกดท่าสองเงี้ยแล้วผมกด ulti ไปด้วยอ่ะมันจะมองไม่ค่อยแทบจะไม่ออกเลยนะครับว่าผม ulti อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของ skin นี้นะเพราะว่าศัตรูก็จะแบบงงๆหน่อยว่าเอ้า ulti แล้วเหรออะไรประมาณนี้ เล่นได้ไหมป้อมล่างนะครับ ผม ulti ได้นะทิ้งลูกบอลไว้ตรงนี้นะครับ ยกไปหนึ่งที
Destroyed a
นี่ไงช็อตไป มันจะ flick โยกไปไหนผมเล่นต่อได้ ผมมีท่าสองอีกทีหนึ่ง ยังไงโอ้โหไม่ตายเฉย โอ้โห ได้ยังไงเนี่ยเพื่อนแต่เมื่อกี้ทอยมีตัวแข็งนะครับ ก็เลยรอด แต่ผมนึกว่าผมจะได้เอ้ย ไหวไหมนั่นอ่ะเอ้ยนาคอสไม่ตัวแข็งไหวปะ
An ally has been defeated.
อ้าวเอลสูไม่ไหวว่ะผมนึกว่าเขาไหวนะ
An ally has been defeated.
ครับ ขอโทษทีเพื่อน
Dominating!
เพราะว่าเมื่อกี้นี่ผมไม่รู้ว่าไงว่านาคอสไม่ตัวแข็งอยู่นะครับผม
An enemy has been defeated.
ถ้าไม่มีตัวแข็งอะยังไงเมื่อกี้เอลสูก็ไหวนะครับ มาเคลียร์เลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
หาจังหวะ มีตัดเลือดแล้ว เพื่อนเราเล่นแล้วเพื่อน ผม ulti ตรงนี้เลยเนี่ย ulti อยู่นะครับ
Legendary!
ulti มองแทบจะไม่ออกเว้ยผมบอกเลย skin อย่างโกง เออ main ลอริออนต้องมีนะ skin นี้นะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองได้ความโกงระดับเทพ ulti มองยากโคตรๆเออยังไงผมว่าลอริออนเนี่ยก็น่าจะติด meta อีกนานนะครับ ถือว่าหัดไว้ก็ดีนะตัวนี้นะครับผม โอ้ยงัดไม่โดนแต่ผมช็อตมวยไปครึ่งหลอดอยู่นะ เรามี ulti ให้เล่นแล้วนะครับ ulti เรียบร้อย ยกไปหนึ่งทียกทอนได้โอ้แต่มันลึกไปนะครับผมไม่กล้าบินเข้าไปว่ะ
An ally has been defeated.
ถ้าบินเข้าไปเมื่อกี้น่าจะโดนมวยต่อยสวนนะครับ
Your tower has been destroyed.
นาคอสโยกบนว่ะ ทีมงานเราต้องไปเก็บนาคอสนะ แต่ผมต้องกันกลางก่อนนะครับไหวไหมนั่นน่ะ ไล่นาคอสไม่ได้นะช่วงนี้นาคอสเจอทุกเกมนะครับ ไม่นาคอสก็เอเลนดอร์สองตัวนี้แหละ <laughs> เจอประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืมต้องรอทีมงานเราเล่นนะครับ นาคอสโยกบนว่ะ คือผมจะไปช่วยด้านล่างก็ไม่ได้นะครับไม่งั้นนี่ป้อมบนจะโดนซอยฟรีนะครับผม
An enemy has been defeated.
นาคอสโยกกลาง
Your team has destroyed a tower.
มาผมมีอาร์ติกออฟแล้วนะครับ คือตอนนี้ต้องไล่นาคอสนะเพราะว่านาคอสมัน โยกเลนสบายใจเฉิบเลยนะครับ <laughs> ไม่ไหวว่ะเพื่อนต้องเก็บนาคอสนะ ดูดิมันไล่ดูดิมันไล่ไม่ได้เลยครับ นาคอสชิลจัดๆผมมี ulti เพื่อนผมมี ulti ผมมี ulti ผมมี ulti เซ ulti ยกทอนไปหนึ่งทีบิงเข้าไปเลยครับผม
Defeated.
จังหวะนี้ยังไง โอ้โหไม่มีใครตายเลยว่ะทีมงานเราไม่ได้เข้าครับผมเมื่อกี้ แต่จริงนะ ulti แบบดูยากมากเลยนะครับ <laughs> บิงเข้าไป
Your team has destroyed a tower.
ผมต้องตัวแข็งเอาผมว่าผมตายว่ะ ไม่รอดครับผม <laughs> กันเวฟบนก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวเราต้องรอเล่นพร้อมทีมนะแต่ทีมเราอ่ะไม่ค่อยทำเลนเลยนะผมพูดเลยแบบ ไอซูก้าอย่างเงี้ยชอบแบบไปอยู่ใน team fight นะครับผมแล้วแบบไม่ได้ทำเลนนะผมต้องมาดันเลนให้นะครับ แล้วดูมันก็จะบวกกันแล้ว แล้วผมก็ยังไม่อยู่เพื่อนโอ้โห อย่าเพิ่งบวกนะเอลสูยังไม่มาเลยเพื่อน นาคอสอยู่บน อุ้ยโดนมวยต่อยโคตรแรงเลยครับ <laughs> ผมว่านาคอสอยู่เนียนบนนั่นเห็นไหม แล้วก็ไม่มีใครไปกันบนเพื่อนแล้วเราก็จะเซตไฟไม่ได้เนี่ยมันก็จะวนลูปเดิมนี่ครับ <laughs> คือจะให้ลอริออนตัวผมไปดันเลนโซโล่ก็คงไม่ได้แบบเพื่อน ต้องให้ซูก้าไปรับนะครับเนี่ยซูก้าไปโดนกับนาคอสอยู่นะ ไหวไหมนั่นน่ะ ต้องไปช่วยไหมเนี่ยเพื่อน ได้อยู่นะผมว่าไหวไหม นาคอมันเอาจัด
An enemy has been defeated.
มันโยกเลนจนผมปวดหัวมาแล้ว แล้วตรงกลางเข้าเดียวหนึ่งต่อสี่วะเฮ้ย เลกเตอร์หนึ่งสี่
An ally has been defeated.
เอาจัด จัด รอก่อนดิเพื่อนโอ้โห มาผม
An enemy has been defeated.
ช็อตลัมเบอร์ ช็อตลัมเบอร์เจ็บอยู่นะนั่นขนาดลัมเบอร์มีทรอยนะครับ เดี๋ยวผมต้อง ช็อตไปเรื่อยๆนะครับผม ทำเลนด้วย ใช่นายต้องตรงนายต้องดันเลนดิเพื่อนเดี๋ยวเราดันบนอ่ะ ตรงกลางมันจะเข้ากันไหมนั่นมันเข้าแล้วว่ะฟลอเรนติโนเราเข้าแล้วครับ เอาว่ะได้อยู่
Ultimate!
ได้อยู่ครับผมฟลอเรนติโนตัวนี้ลำโหดอยู่ เราช็อต ช็อตเกียร์คีป เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ นาคอสเข้าผมเรียก ulti มาแล้ว เรียบร้อยยกตายครับ ผม
Has been defeated.
อืมป้อมกลาง เฮ้ยโอ้โหมวย
An ally has been defeated.
ผมว่าต้องเอามวยให้ได้ สวยครับ
Your team has destroyed a tower.
ขึ้นบ้านกลางเลยเพื่อนขึ้นบ้านกลาง เดี๋ยวผมกดช็อตไปก่อนครับผม
Has been defeated.
ช็อตไปก่อน
Onslaught.
เลียวมะเลียวมะเราช็อต แตก <laughs> ulti มาพอดี ทอนเกิดพอดี ยกไปหนึ่งทีแตกครับผม เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าเป็น skin หนึ่งนะที่ ulti มองยากมากๆนะครับ คือมันจะยากสำหรับฝั่งตรงข้ามแหละเพราะว่าเราเล่นลอเรออนเราก็จะรู้ไงว่าเรากด ulti แล้วนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ต้องสังเกตหน่อยๆนะว่าลอเรออนกด ulti แล้วนะครับเพราะว่า skin นี้มอง ulti ยากจริงๆนะแล้วก็ตอนกด ulti เนี่ยเสียงก็ไม่ได้แบบชัดเจนเหมือน skin อื่นๆด้วยนะว่าแบบกด ulti แล้วนะครับคือเสียงชาร์จ ulti มันแบบเบามากๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อดีของ skin นี้นะผมชอบนะครับ ulti มองยากดี <laughs> อ่ะทำ damage ไปยี่สิบสองนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับผม skin นี้ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ